ขณะนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ FARM TALK เกษตรโต๊ะกลมนะครับ คุยกันถึงเรื่องของงานเกษตรเมืองทอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะจัดขึ้นอีกครั้งนะคุณแหม่มจะจัดเมื่อไหร่ฮะ
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
ขอขออภัยนะผมชราภาพจำจำไม่
ใช่ค่ะงานในครั้ง
<laughs> ดีค่ะ
ค่อยได้
งานในครั้งนี้ก็จะมีในส่วนของทั้งงานเกษตรเมืองทอง
ย้ำ
แล้วก็งาน อีสแมค เอเชีย เอ่อ สองพันสิบสี่ สองงานด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ที่จะรวมอยู่ในงานเดียวนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมามามาครั้งนี้ก็ได้ชมทั้งสองงานเลย
ได้ชมทั้งสองงาน
นะ
ค่ะ
แน่นอนค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วในงานนี้เนี่ยนะฮะก็มีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจอย่างที่ได้เกริ่นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะบางท่านอาจจะมองไม่เห็นภาพนะ
อืม
อุ้ยมันเป็นโมเดลหรือเปล่ามาตั้งให้ดูอะไรเงี้ยโอ้เหมือนงานทั่วๆไปบางทีก็เจอแต่เอกสาร
ค่ะ อืม ต้องเข้าไปคุย
แล้วก็มีเครื่องดูดน้ำมาตั้งไว้ตัวหนึ่งดูดน้ำไม่ได้ด้วยสินะทาง
ค่ะ ค่ะ
ซี พี เป็นไงฮะงานครั้งนี้ที่เอามาตั้งโชว์เนี่ยเห็น Impact มันก็ฮอนใหญ่อะนะอืม
อืมค่ะ
ก็ขอเรียนงี้นะครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
เกษตรกรหลายๆท่านที่เข้ามานะครับอาจยังไม่เคยเห็นเลยว่า
อืม
อืม
ตัวเองเมื่อเคยเอานำเอาวัตถุดิบมาส่งให้กับโรงงานเนี่ย
ครับ
ไปทำอะไรต่อไปผ่านเครื่อง
อืม
อืม
อะไร
ใช่ค่ะ
ไปแปรรูปยังไงและออกมาเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในงานนี้จะเห็นภาพที่ชัดเจนครับเพราะสิ่งที่เรานำมาเสนอเนี่ยแน่นอนครับเราเอานำเครื่องจักรนะครับที่
ครับอืม
capacity ที่สูงนะครับมาตั้งให้ดู
ค่ะ
อืม
มาให้เห็นด้วยครับตัวเป็นๆเป็นยังไงนะครับ
อืม
<laughs>
ค่ะ
และส่วนที่เป็นโมเดลก็มีให้เห็นอีกด้วยนะครับให้
อ่า
อืม
เห็นจำลองว่า processing ในโรงงานเนี่ย
ค่ะ
อืม
ถ้าเขามามองเห็นเนี่ยที่เขาไม่เคยเห็นเห็นแต่หน้าโรงสีเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นแล้วครับ
อืม อืม
section ข้างในเป็นยังไง
คือ
นะครับ
อืม
เกษตรกรนี่ยืนดูได้แล้วก็เข้าไปถามได้เลยว่านี่ตัวนี้คืออะไรทำงานยังไง
ใช่ครับ
อืมค่ะ
อืม
ครับและสุดท้ายเราก็จะมีสื่อนำเสนอครับ
ครับ
ที่จะเห็นภาพที่ชัดเจนทั้งทั้งเสียงและก็สีนะครับให้
อืม อ่
ค่ะ
เขาเห็นและ
า
ค่ะ
ในบูธของเราเองก็ขอนำเรียนครับไฮไลท์ก็คือว่าในส่วนของ ซี พี เซนตาเก้ที่นำมาเสนอครั้งนี้เราจะรวมในเรื่องของวิศวกรรมเกษตรทั้งหมด
ค่ะ
อืม
นะครับที่เราทำไม่ใช่แค่เรื่องข้าวเรื่องเดียว
ครับ
นะครับมาให้ทุกๆท่านได้เห็นกัน
อืม อ่า
ค่ะ
ครับผม
ไปดูงานแฟร์บอกเป็นงานวิศวกรรมทางการเกษตรก็อาจจะมองเห็นแค่ภาพว่าเออรถไถเดินตาม ไม่ใช่นะ
ครับ
ไม่ใช่เรายิ่งกว่านั้นนะฮะอ้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาที่ทางคุณมาร์ค
ใช่ค่ะมิสเตอร์มาร์คของเรานะคะ
นะฮะ
ในส่วนของไฮไลท์สำคัญที่ไม่ควรพลาดในงานนี้เนี่ยคืออะไรคะ
Yeah, it's a good question. We have um, four machines on the stand. They will be our pre-cleaning machines uh, for paddy. Uh, we'll have our whitening machine, our large capacity whitening machine, our latest uh, S-type optical sorter, and a flow balancer. And so all of the, the farmers and the millers will be able to come up and, and play with the machines, open the machines, see the machines. So it will be very a very open forum. And in addition to that, we'll also have our customer service team will be there to explain all of the benefits of the machines, the details of the machines, any questions that they may have. So I really would encourage people to come. Huh? I think it will be a super event and they will get a lot from it.
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกร happy มากเลยได้ยินอย่างนี้นะเอาเอาชัดๆเลยดีกว่านะฮะ
ค่ะคุณชยุทธค่ะ
หลักๆ เครื่องที่เราจะโชว์ในงานก็จะมีตัวแรกก็คือมีเครื่องทำความสะอาด
อืม
เครื่องทำความสะอาดข้าวเปลือกก็ได้
ค่ะ
ข้าวสารก็ได้
อืม
ก็ปกติเวลาเราเราเก็บเกี่ยวมันจะต้องมีเครื่องทำความสะอาดก่อนตัวแรก
ครับ
เป็นเทคโนโลยีใหม่ เทคโนโลยีใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเครื่องขัดข้าว เ
อื
อืม
ครื่องขัดข้าวเอ่อเรามีตัวใหม่มาเหมือนกัน
ม
ฮะ
ค่ะ
เรามีตัวใหม่มาเหมือนกัน ที่เป็นวัฒนธรรมใหม่ ที่เราเราเราเริ่มเพิ่งออกออกออกตัวใหม่
ค่ะ
ออกตัวใหม่ออกตัวใหม่
คือจะเอาขาว
อืม
กำลังผลิต
คือจะเอาขาวระดับไหนสั่งได้อื
ใช่ใช่เรามีเรามีตัวนี้กำลังผลิตสูงขึ้น
ม ครับ
ค่ะ
จากเมื่อก่อนที่กำลังผลิตอาจจะต่ำตัวนี้สูงขึ้นกำลังผลิต
อืม
ฮะ
สูงขึ้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเขาเรียกเครื่อง color sorter หรือเครื่องคัดคัดแยกสิ่งปลอมปนออกจากข้าว
อืมครับ
อืมอืม
เครื่องคัดแยกสิ่งปลอมปนออกจากข้าวก็คือหมายความว่าปกติเวลาเวลาเราสีข้าวก่อนที่เราจะเราไปซื้อข้าวเนี่ยเราจะมีเม็ดดำเม็ดอะไรต่างๆก็เครื่องนี้ก็คือหน้าที่ก็คือเอาพวกเม็ดเม็ด
อืม ครับ สีต่าง
สีต่างๆออกที่ไม่ใช่ข้าวออกออกนะครับ
อืม
ค่ะ
หลักๆก็จะเป็นอย่างนั้น เสร็จแล้วก็ตัวนี้เราพัฒนาขึ้นมาใหม่
อืม
เป็นเป็นสำหรับข้าวโดยเฉพาะสำหรับข้าวโดยเฉพาะเอ่อเป็นเป็นเทคโนโลยีที่ในในโลกนี้ยังไม่มีสำหรับตัวนี้นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นเป็นตัวใหม่ล่าสุดล่าสุดที่เราออกมา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราโชว์ก็คือในเรื่องของเครื่องผสมผสมข้าวเวลาบางครั้งเวลาเราขายข้าวมันมีเกรดต่างๆเราต้องการทำยังไงใช่ให้ได้เปอร์เซ็นต์ตามที่ที่ลูกค้าต้องการครับ
อืม ทำข้าวเปอร์เซ็นต์อืม ครับอืม
ค่ะ
หลักๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราเรานำมาโชว์ก็คือในส่วนของเรามีทีมงานเกี่ยวกับบริการในเรื่องของให้คำปรึกษาทางด้านการบริการในเรื่อง
ครับ
อืม
ของให้คำปรึกษาเรื่องของของเอ่อเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของของเครื่องโรงสีข้าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีพวกนี้นะครับ
อืม ฮะ ครับ คือเข้าไปหยิบไปจับไปสัมผัสได้ด้วยนะ
ใช่ใช่ ครับ
ค่ะ
ที่ฟังมาเนี่ยนะ
ครับครับ ครับครับ
ค่ะ
ขนาดนั้นอย่างนี้เกษตรกรเราก็ไปชม
อืม
ครับ
แล้วมีความสุขนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างคุณมนตรีนะคะ
นะ
จะเพิ่มเติมไฮไลท์ส่วนไหนบ้างไหมคะ
ถ้าท่านใดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนะครับหรือเกษตรกรเข้ามาใน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บูธของ ซี พี เรานะครับเราจะมีวิศวกรนะครับ
ครับ อืม
อืม
ของเรามีอยู่กว่าร้อยชีวิตนะ
อ่า
ค่ะ
ครับที่จะมาให้คำปรึกษาและแนะนำ
ค่ะ
ครับ
นะครับในสิ่งที่ทุกคนที่เข้ามาร่วมงานนั้นอยาก
ค่ะ
ฮะฮะ
รู้
ค่ะ
นะครับผม
เนี่ยคือประเด็นที่บอกว่าคือวันเดียวคงจะไม่จบ
ใช่
ค่ะ
ยังไงก็อาจจะต้องหาที่พักเตรียมสำรองเอา
ฮะ ครับ
<chuckles> ค่ะ
ไว้ จะได้ไม่ฉุกละหุกตั้ง
คุณคุณแหม่มฮะในส่วน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของทางการจัดงานเนี่ยในส่วนของนิทรรศการเนี่ยก็ยิ่งใหญ่อลังการแล้ว
ค่ะ
นอกจากนั้นมันยังมีส่วนอื่นอีกไหมมีงานอีเวนต์หรือมีงานสัมมนาหรือมีอะไรอีกไหมฮะ
อ๋อค่ะอันนี้ค่ะเราจะเตรียมไว้นะคะเต็มเต็มที่เลยนะคะเรียกว่า
ครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่านอกจากมาได้เรื่องของเทคโนโลยีนะคะ
ฮะ
ค่ะ
มาแล้วได้เรียนรู้นะคะว่าเอ่ออุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้แต่ละอย่างเครื่องจักรต่างๆที่จะต้องใช้ในกระบวนการต่างๆเป็นยังไง
ฮะ
นะคะโดยที่เรามีผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
มีกูรูมีแบรนด์สินค้าดังจากหลายๆประเทศที่เข้ามาแสดงในงาน
ค่ะ ค่ะ
สิ่งสำคัญเลยเรามีเรื่องของการสัมมนา
อื
ซึ่งเกษตรกรเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะได้ความรู้กลับไปใช้ไปพัฒนา
ครับ
การการทำผลผลิตของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะ
อ่า
ค่ะ
คะสัมมนาที่หลักๆเลยนะคะที่อยากจะให้เกษตรกรเนี่ยรับฟังก็คือเรื่องสำคัญเลยว่าแล้วเราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราควรจะต้องเตรียมตัวเองยังไงเตรียมความ
ค่ะ ค่ะ
อืม
พร้อมยังไง
อืม
ที่จะก้าวไปสู่สมาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะถึงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหัวข้อสัมมนาทุกๆอย่างที่จัดขึ้นในงานเนี่ยเราสัมมนาฟรี
โอ
อืมค่ะ
นะคะ
้กำลัง
ค่ะ
ค่ะ
จะถามเลย
ค่ะสัมมนาฟรีทุกหัวข้อนะคะอีกหัวข้อหนึ่งซึ่งแหม่มคิดว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งแหม่มเองเนี่ยแหม่มแหม่มเป็นห่วงมาก
อืม
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ตอนแรกเราพูดกันถึงว่าประเทศไทยเราเคยส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ฮะ
นะคะตอนนี้เราต้องหันกลับมาเพื่อที่จะแบบพัฒนาคุณภาพของเราเพื่อจะช่วงชิงบัลลังก์กลับมานะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
คะตอนนี้ก็เลยเราจะมีหัวข้อทางออกของข้าวไทย
ฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังโครงการจำนำข้าวแล้วเราจะยังไงกันต่อ
อืม
เอาเป็นว่าหลังจากที่รัฐบาลมีโครงการอะไรออกมาแล้วเกษตรกรตามไม่ทันตามไม่
ค่ะ ใช
ค่ะ
ติดเนี่ยเนาะเราจะทำยัง
่ค่ะ
ค่ะ
ไง
ค่ะชาวนาไทยก็คงอยากจะรู้นะว่า
อ๋อ ฮะ
ค่ะ
เอ๊ะยังมีอะไรไหมนะคะ
อืม
ค่ะ
โครงการจะเป็นยังไงแล้วก็จะมีอะไรที่จะทำให้ปากท้องชาวนาดีขึ้นบ้าง
ค่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม
นะนอกจากนี้เรายังมีเรื่องของของแจกด้วย
โอ้โฮ
นี่
อ่ามีเมล็ดพันธุ์พืชค่ะมี
อันนี้แหละค่ะประเด็นสำคัญ
ให้
ปุ๋ยนะ
<laughs> ค่ะ
โอ้ให้องค์ความรู้ยังมีของติดมืออีกเหรออืม
คะ ค่ะ แน่นอนค่ะ
<laughs> ค่ะ
มีโรงสีติดมือไหม
โอ้โหอยากเลยค่ะเดี๋ยวต้องถามทางด้านนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
แหมถ้ามีการแจกโรงสีแหมคงจะมากันครับข้างนะ
ใช่ ค่ะค่ะ
จะมีมีของแจกนี่คือจะมีอะไรบ้างคะ มีพวกปุ๋ยแบบนี้เหรอคะ
มีปุ๋ยค่ะมีเมล็ดพันธุ์แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ออกใหม่เมล็ดพันธุ์
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ข้าวนะคะออกใหม่
ฮะ
ค่ะ
ล่าสุดหาได้ในงานนี้
อืม
โอ้
ค่ะ
ค่ะ ก็
นะ
ค่ะ
ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไว้แน่นอกจากความรู้เรื่อง
แน่นอนค่ะ
ต่างๆเทคโนโลยีแล้วก็ต้องมีของแจกกลับไปด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการ FARM TALK เกษตรโต๊ะกลมอยู่นะฮะนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของงานเกษตรเมืองทอง
ค่ะ อืม
เรายังมีตอนต่อไปซึ่งจะมีอะไรอะไรอีกไม่ใช่แค่ว่าสองอันนี้แล้วจบไม่ใช่นะยังมีตัวอย่างอีกหลายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รายการด้วยกันนะนะที่ยังมานำเสนอวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง
ค่ะ ค่ะ
อิมแพคเมืองทองนะฮะขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
และก็ทางบริษัท
ค่ะ
ซี พี อี นะฮะขอบคุณมากครับและก็ทางมูลเลอร์ทั้งสองท่านมิสเตอร์มาร์คและก็คุณชัยรัตน์นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมคารมมั่นศิลป์นะฮะและก็คุณกระแต
พัญจรินทร์ถนอมจิตค่ะ
นะฮะก็ต้องจากลากันไปก่อนพบกันใหม่นะครับในรายการเรื่องราวของงานเกษตรเมืองทองอาจจะมีตอนสองตอนสาม
ใช่ค่ะ
นะคุณยินดีมาร่วมรายการนะ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เราทั้งหมดนะฮะก็ต้องจากลากันไปก่อนขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ